สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยข่าวที่เป็นมงคลของพวกเราชาวไทยทุกคนนะครับ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหนังสือธรรมะฉบับธรรมนาวาวัง แก่พสกนิกรชาวไทยนะครับ มีการจัดพิมพ์หนังสือธรรมะอันทรงคุณค่านี้ พระราชทานเป็นธรรมทานโดยมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขอันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนา ผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัตินะครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะครับ มาตาปิตุบูชา อาจริยบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบูรพมหากษัตริย์ราชเจ้าทุกๆพระองค์ หนังสือธรรมนาวาวัง คือหนังสือคู่มือชีวิตพระราชทานที่รวบรวมกระบวนการและวิธีการในการดับทุกข์ด้วยปัญญาของตน ผ่านหลักสัจศาสตร์ ศาสตร์แห่งความจริงอันประเสริฐ หรือว่าอริยสัจ4นะครับ ประกอบไปด้วยหนังสือ 4 เล่ม 1. หลักการชาวพุทธ 2. อริยสัจภาวนา 3. หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ และ 4. แนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังนะครับ เป็นหนังสือที่อ่านง่ายแต่ลึกซึ้ง สามารถใช้ได้ตั้งแต่แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน จนถึงดับภพดับชาติเข้าสู่มรรคผลนิพพานนะครับ เรียบเรียงเป็นกระบวนการเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย พร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์นะครับ ประกอบเนื้อหาอ่านได้ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนานะครับ เพราะคือคู่มือเผชิญความจริงชีวิตของมวลมนุษยชาติ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นะครับ ธรรมนาวาวัง .net/ebook นะครับ นี่คือความเป็นมงคลนะครับที่ในหลวงพระราชทานให้กับพวกเราพี่น้องชาวไทยนะครับ ได้ศึกษาธรรมะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
อันนี้ผมลองเข้าไปดาวน์โหลดมาดูแล้วนะ
ครับเป็นไงครับ
ในนั้นทำหน้าตาหนังสือออกมาแบบหลายเล่มเลยมีให้เลือกเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย ที่สำคัญเนี่ยน่าจะเหมาะกับผู้สูงอายุด้วย เพราะว่าตัวหนังสือในเล่มค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีภาพประกอบเป็นช่วงๆ
ครับ ครับก็ท่านก็เข้าไปดาวน์โหลด
นะครับ
บางท่านทำไม่ถูกก็ให้ลูกหลานทำให้ได้เด็กสมัยใหม่เขาจะเข้าไปได้ง่ายที่เว็บไซต์ธรรมนาวานะครับ
ครับ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ
.net/ebook นะครับ ก็จะมีแนวทางในการปฏิบัติตนให้พ้นจากความทุกข์
อืม ครับ
และมีความสุขในชีวิตนะครับ